สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง armrocco นะครับวันนี้ผมจะพามาเล่น เกมเอ่อเกมอะไรไม่รู้ฮะ เอาเป็นว่าผมตั้งชื่อให้มันเป็นเกม เมียกับผัวแล้วกัน คือคือมีเนี่ยหนึ่งตัวละครเนี่ยเป็นผู้ชายนะเหมือนจะเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นอะไรกันนี่แหละ ก็นี่เป็นฝั่งผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะมีพวกไอเทมหรือว่าของขวัญอะไรอยู่ข้างล่างนะฮะ อยู่ข้างล่างของตัวละครนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกมาอันหนึ่งนะฮะ แล้วจนเล่นจนครบหมดหมดเนี้ยครับหมดนี่เลย โอเค ไปลองอันแรกก่อน อ่ะโน้ตบุ๊กตีฮะโน้ตบุ๊กอ้อมันตีหัวนะ โอ้โอ้โอ้เลือดไหลสาดเลยอืมสลับกันฮะ ลองของฝั่งผู้หญิงมั่งผู้หญิงเอาเป็น โอ้ สวยแล้วอุ้ยตาสว่าง อ้าว อืมเป็นเลสเบี้ยนซะงั้น <laughs> ลองโอ้เลยฮะเฮ้ยทำกับฉันได้แอบดูก็ได้ว่า โอ้โดนจิ้มตาเลยนะ <laughs> อืม น่าจะฟินน่าดูนะ ลองฝั่งผู้ชายเอาลองของขวัญนะ เฮ้ยฝั่งผู้หญิงให้ โอ้ดีใจมากเลย เฮ้ยให้นวมมาทำไมเนี่ย โอ้โหเมียเอามาต่อยครับมาใส่หน้าครับแว่นหลุดเลย โอ้โหยกที่หนึ่งผ่านไป ฟันหลุดครับ ไม่พอครับ อืมต่อยจนขี้ไหลเลย ต่อยจนขี้ไหลเลยอะ <laughs> มาฝั่งของผู้หญิงอีกอะลองเอา รองเท้าเลยกัน อืมเอาโต้มาทำไมนะนั่งค่ะนั่งครับ อืมเหมือนจะแบบให้ผู้ชายเอ๊ะฉันถอดรองเท้าให้แกนี่ ถอดไปแล้วนะฮะถอดไปแล้วสองสองสองข้างสองข้างวิ่งมาวิ่งไปเอามา โห เอา เอาตู้รองเท้ามาเขย่าออกไปครับแล้วก็เตะออกไปนะครับแล้วก็อืมแล้วราดด้วยน้ำมันนะฮะราดด้วยน้ำมัน อืมจุดไฟครับมันจะโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะ ผู้หญิงนี่เขาบอกว่าเขาแบบว่าชอบรักรองเท้ามากนะฮะโอ้โหเลยครับดีใจดีใจครับอืม ดีใจครับอืม อืมสุดยอดมากเลยฝั่งผู้ชาย มาลองบัตรเครดิต เอาบัตรเครดิตดูนะครับพอซื้อรถซื้อชุดให้ฮะ นี่ฉันมีบัตรเครดิตนี้ อืมแต่พริบตานิดนึงฮะ ดูตูดครับอืมคว้างทิ้งฮะวิ่งขับหนีเลยฮะชนตายแม่งเลย <laughs> มาฝั่งของผู้หญิงอีกทีนะฮะ เราเอาเป็นเอ่อเป็นเทียนเหรอใช่เทียนไหมไม่ใช่เทียนนี่ เอาเป็นเครื่องอะไรสักอย่างครับทำไมน้ำมาจากไหนเนี่ยน้ำมาจากไหนเนาะโอ้ <laughs> โดนปลาฉลามกินเลยนะครับบ๊ายบายด้วยนะฮะ โอเคงั้นลองฝั่งผู้ชายมั่งเอาเป็นเป็นอะไรเนี่ย ฮะปืนขี้เหรอ อย่านะยิงโอ้โห หืมขี้มาจากตูดเลยนะฮะเกมนี้เป็นเกมที่มากๆเลยนะฮะ นี่อะไรเนี่ย ของขวัญเหรอลองของขวัญให้อ่ะลองฝั่งผู้ชายอีกอันหนึ่ง อะไรอะ เปิดดูนะเปิดดู เออทำไมมันเป็นหมวกกับเอ๊ะทำไมมันเป็นหมวกกับอืม ถังอะไรนะมันทำเอาไว้ทำอะไรเนี่ย มาใส่เองก็ได้ ไปแล้วหนีไปแล้วโอ้ไม่เลยนะฮะไม่เลย โอเคฝั่งผู้หญิงอีกมากหนึ่งหมัดแล้วกันต่อยต่อยครับต่อยยกแรกยกสองครับหมอบครับ หมอบหมอบไปแล้ว มีเขี้ยวมาใส่หน้าด้วยนะครับโอ้ผมว่าตายเพราะอันนี้แหละนะ โอเค นั้นอะไรเนี่ยรองเท้าลองลอง ทำอะไรมานี่สิมานี่สิฉันบอกเลยโอเคโอเคมานี่สิ เชิญเชิญ โอ้โหเอาผู้หญิงใหม่มากระทืบเลยครับโคตรเหี้ยเลยที่ผู้ชายคนเนี้ย อืมกระทืบกระทืบต่อหน้าข้างหน้าต่อแฟนใหม่เลยนะครับ เอาตัวอย่างนะฮะมันไม่ดี อืม นี่อะไรเนี่ยลองดู เฮ้ยมีเดี๋ยวตัดหัวขาดเลยตัววิ่งไปนู่นเลย <laughs> หมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย อืมยังยังยังช็อกโกแลตเหรอเนี่ย เปิดมาอ้อ ตัวหน้าไม่พอโหตัดคออีกอืมมันจะโหดร้ายอะไรกับเมียขนาดนั้น หมดยังครับหมดยังครับเครื่องบินเครื่องบินผู้หญิงเครื่องบินผมนั่งดูเครื่องบินกันก่อน เครื่องบินเครื่องบินโอ้ โอ้ โอ้ว่าเป็นรูปหัวใจ ทำอะไรต่อครับทำอะไรต่อ ตัดหน้าทิ้งเลย โอเคต่อไปฝั่งของผู้ชายมั่งเอาเป็นอันนี้แล้วกันที่เรายังไม่ได้ใช้ ให้ฉาบปูนเหรอ ป๊อปอิดเหรอ อ้าวต่อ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 กันนะครับกันบันครับมันทำอะไรของมันนะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะดูสักหน่อยดีกว่าบ๊ายบาย มันยิงเมียนะฮะโคตรชั่วร้ายเลยนะฮะ โอเคลองฝั่งผู้หญิงก็เป็นโซโซฟาเหรอโซฟากับทีวีฮะ เอ้า เอ้าอืมให้ผัวแบบดูทีวีนะฮะแล้วก็ หัวปีเล่นนะฮะยิงครับ ยิงยิงทีวีไปก่อนครับต่อไปก็ยิง หนีกาล่ายิงหนีไม่ทันฮะมีการให้เยี่ยมด้วยครับ อืมทำลายที่ยังโหดนะฮะ โอเคก็เป็นการจบที่ดีนะฮะอืมโอเคครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะ อยากให้เราเล่นเกมอะไรเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะครับที่ผมลองทำดูนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ ส่วนพวกแบบไมค์ทำไมมีเสียงอะไรแบบนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้มีตังค์แล้วก็ซื้อใหม่ก่อนนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ